สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทำขนมชั้นอร่อยๆทานกันค่ะ สูตรนี้มีความอร่อยนุ่มหนึบวิธีทำก็ง่ายๆเลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยนะคะ มาลงมือทำกันเลยค่ะสำหรับแป้งขนมชั้นวันนี้จะใช้เป็นแบบสำเร็จนะคะ แป้งขนมชั้นตาต้นมะพร้าว ยี่ห้อนี้ก็มีมาตั้งแต่คุณย่าคุณยายเลยค่ะ เราจะใช้แป้งขนมชั้น 120 กรัม ใช้น้ำตาลทราย 100 กรัม เสร็จแล้วก็คนผสมแป้งกับน้ำตาลทรายให้เข้ากันก่อนนะคะ พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ ใช้น้ำกะทิ 170 ml อันนี้เป็นกะทิกล่องค่ะ ถ้าเป็นกะทิคั้นสดก็ใช้แต่หัวกะทินะคะ และถ้าเป็นกะทิกล่องอบควันเทียนก็ไม่ต้องใส่น้ำหอมเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ ตอนนี้น้ำตาลก็ละลายแล้วค่ะ ก็จะได้ลักษณะข้นแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราจะแยกเป็น2ส่วน เป็นชั้นสีขาวและชั้นสีน้ำเงินจากดอกอัญชัน สำหรับดอกอัญชันก็ใช้ได้ทั้งดอกอัญชันแห้งและดอกอัญชันสด ใช้1หยิบมือนำมาแช่น้ำอุ่นสัก10นาทีก่อนนะคะ ตักแป้งออกมาอีก1ส่วนเพื่อจะทำเกสรดอกไม้และเกสรดอกไม้จะใช้สีเหลืองนะคะ
ค่ะ
หยดสีเหลืองลงไป 1-2 หยด แล้วคนกระจายให้เข้ากัน ได้สีเหลืองแล้วพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปในส่วนของดอกอัญชันก็กรองเอาแต่น้ำนะคะ จะได้สีของดอกอัญชันเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ ถ้าเราต้องการสีม่วงก็หยดมะนาวลงไปนะคะ ได้น้ำดอกอัญชันประมาณ2ช้อนโต๊ะ เทใส่ในส่วนของแป้งขนมชั้นที่แยกไว้ค่ะ คนผสมให้เป็นเนื้อเดียวกัน ในส่วนของแป้งสีขาวเราก็จะใส่น้ำสะอาดลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะเท่าๆกับดอกอัญชันนะคะ เพื่อให้ความเข้มข้นของแป้งใกล้เคียงกัน ตอนนี้ก็เตรียมแป้งขนมชั้นเสร็จแล้ว ต่อไปก็ไปหยอดใส่พิมพ์นะคะ วันนี้เราใช้พิมพ์ซิลิโคนดอกไม้แบบนี้ค่ะ ตรงกลางจะเป็นเกสร ซึ่งเราจะใช้สีเหลืองในการหยดเกสรลงไปนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องทาน้ำมันให้ทั่วพิมพ์ก่อน ซึ่งเวลาแกะขนมจะได้แกะง่ายขึ้น เสร็จแล้วก็หยดสีเหลืองลงไปตรงกลางแบบนี้ค่ะ หยดให้ครบทุกอันเลยนะคะ หยดเกสรครบหมดแล้วทุกอันก็นำไปนึ่งค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้ววางซึ้งลงไป ในครั้งนี้เราจะใช้เวลาประมาณ3นาทีค่ะ พอครบ3นาทีแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไปเรานำสีขาวมาใส่นะคะ ใส่สีขาวเพียงเล็กน้อย ยังไม่ต้องใส่ให้เต็มลายค่ะ ซึ่งเราอยากได้สีของดอกไม้เป็นประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานึ่งต่ออีก5นาที พอครบ5นาทีแล้วก็จะได้แป้งลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็หยอดแป้งสีน้ำเงินลงไปนะคะ กับปริมาณสัก1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ให้เท่าๆกันทุกๆดอกนะคะ ใส่ครบทุกอันแล้วก็ปิดฝาแล้วนึ่งต่อ ในแต่ละชั้นเราจะนึ่ง 5 นาทีนะคะ พอครบ 5 นาทีแล้วก็สลับเอาแป้งสีขาวมาหยอดค่ะ พอหยอดแป้งจนครบแล้วก็ปิดฝาไว้อีกค่ะ รออีก 5 นาทีนะคะ ต่อไปก็เป็นแป้งสีน้ำเงินค่ะ กะปริมาณการหยอดให้เท่าๆกันนะคะ สำหรับขนมชั้นสูตรนี้เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้ 14 ดอกนะคะ ปิดฝาไว้อีก 5 นาทีค่ะ ต่อไปก็หยอดสีขาวเป็นชั้นสุดท้ายเลยค่ะ สำหรับชั้นนี้ก็ใส่ให้พอดีกับพิมพ์เลยนะคะ สุดท้ายเราจะปิดฝาแล้วใช้เวลานึ่งต่ออีก 15 นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลา 15 นาทีแล้วนะคะ ก็จะได้ขนมฟูขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ก่อนที่จะออกจากพิมพ์ ตอนนี้ขนมชั้นก็เย็นลงแล้วค่ะ เรามาแกะดูกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ได้ขนมชั้นเป็นรูปดอกไม้ สวยงามนุ่มนิ่มแบบนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ แป้งมีความนุ่มหนึบหวานกำลังดี ใครได้ลองชิมต้องติดใจแน่ๆเลยค่ะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ